อะไรนะหงุดหงิดใช่
แค่หงุดหงิด งานมันไม่ดีสั่งแบบนี้ได้อีกแบบหนึ่งเก็บต่อยหน้าจอ
อ่า
ทุกคนยังไม่ดูโกรธหมั่นไส้ด้วยโกรธด้วยและหลายอย่าง
แทบจะต่อยกัน หมั่นไส้ด้วยโกรธด้วยมึงกวนตีนกูไอ้แพ้กูไม่ว่าชนะกูไม่ว่าไอ้สัตว์อย่ากวนตีน
เออ เออ
ถ้าภาพที่ทุกคนเห็นก็คือทุกคนแต่ไม่เคยมีใครถามเลยว่าทำไมทุกคนต้องมาทะเลาะกับกู
เออ อ่า
ทะเลาะแบบหนักเลยแบบถึงขั้นแจ้งความนะอันนี้แบบความลับเลยนะเนี่ย
พี่เพียวเขาน่าจะหัวร้อนอะไรสักอย่างไงแหละ
อ่าอ่า
ผมก็แบบผมก็ด่าเขาไปเลยด่าแบบคนโกรธจริงๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่าแบบว่ามันรู้สึกโกรธไหม
โกรธจริงๆอันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิป
อ่า ไม่ได้คิดด้วยสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับผมจะมาถ่ายคลิปนะไม่ได้เรียกดราม่าไม่ได้เรียกอะไรนะแต่แค่ว่าเอ้ยหลายคนเห็นคลิปแข่งซ่อนแอบ77จังหวัดไปแล้วมีคอมเมนต์ดราม่าเยอะมากที่แบบว่าเอ้ยพี่ชาร์ปด่าแรงไปอันนู้นด่าแรงไปผมเลยจะมาทำคลิปวันนี้ทีมงานทีมช่องประมาณ 7-8 คนเนี่ยหรือว่ารวมประมาณ9คนเคยทะเลาะกันเคยโกรธใครบ้างไหมไม่ใช่แค่โกรธคนในทีมนะเหมือนโกรธคนที่แบบว่านั่นอ่ะเคยทะเลาะกับใครบ้างเคยโกรธกับใครหนักๆหรือว่าเคยหมั่นไส้ใครบ้างไหมก็จะลองมาสัมภาษณ์ดูครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ทำไมไม่ชอบคนนิสัยแบบไหนก็อยากสัมภาษณ์แบบว่าอยากรู้ว่าเอ้ยใครไม่ชอบนิสัยแบบไหนบ้างไหมก็จะลองสัมภาษณ์ดูครับวันนี้เราดูคลิปนี้น่าจะเห็นอะไรหลายๆคนที่แบบไม่ได้เห็นนะว่าเอ้ยไม่ชอบอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ได้เรียกดราม่าไม่ได้เรียกคนมาด่าพี่ชาร์ปหรือว่าอะไรนะแค่อยากให้เข้าใจว่าเอ้ยการเล่นกันหรือหลายๆอย่างทุกคนคิดอาจจะเอ้ยมากเกินไปหรือว่าบางคนคิดว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ก็ลองมาดูคลิปนี้กันครับว่าพวกเราโกรธกันจริงหรือไม่รอดูครับนี่ครับคนแรกที่เราจะมาสัมภาษณ์คือพี่บอยนั่งอยู่นู่นวันนี้ผมทำคลิปเราทะเลาะกันโกรธกันหรือพี่บอยเคยทะเลาะกับใครในชีวิตโกรธใครมากที่สุดไหมเอาทีมงานแล้วก่อนเอาทีมงานมีสองข้อเอาทีมงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องส่วนตัวเคยทะเลาะกับใครหรือเคยโกรธอะไรไหม
ครับ เอาทีมงานเหรอ <laughs> ก็มีไอ้แข่งข้ามประเทศก็จะมีอันนั้นอะโกรธเยอะสุดแล้วอันนั้นคือโกรธแบบ
อันไหนอันนู้น EP แรก
EP แรก EP แรก
EP แรก EP แรกทุกคนยังไม่ดูโกรธหมั่นไส้ด้วยโกรธด้วยและหลายอย่าง
แทบจะต่อยกัน หมั่นไส้ด้วยโกรธด้วยมึงกวนตีนกูไอ้แพ้กูไม่ว่าชนะกูไม่ว่าไอ้สัตว์อย่ากวนตีน
เออ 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 คลิปนั้นไม่ได้ถ่ายอันนั้นคือแบบว่า
เบื้องหลัง
หลายๆอ่ะเบื้องหลังไม่ได้ถ่ายแต่ว่านั่งเคลียร์ใจมันนั่งเคลียร์ใจกันแล้วก็ไปกินหมูกระทะกินอะไรต่อ
มันทั้งเหนื่อยมันทั้งเคลียร์ จน <laughs>
คือแบบเคลียร์กันได้หลายอย่าง
แบบ คือพี่เป็นคนที่เอาจริงๆก็เป็นคนใจร้อนคือแพ้ไม่ว่าเว้ยเข้าใจตามเกมแพ้ไม่ว่ามึงชนะกูกูก็ไม่ว่าอะไรแต่อย่ากวนส้นตีนกู
อ่า อ่า เออ เหมือนว่าเหนื่อยเพราะวันนั้นแข่งไม่วันป่วยมันวันนิดนึงใช่
โอ้ย 2 วันไม่ได้นอนอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้นะแค่แบบว่าบอกว่าเฮ้ยมันเงี้ยเงี้ยเงี้ยไงก็เคลียร์กันมันก็
ก็เคลียร์กันก็ไม่มีอะไร
ไม่ถึงชั่วโมงเดียวก็จบหลายๆอย่างอะไรอันนั้นคือในทีมงาน
จบไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกัน นั่นคือในทีมงาน
แล้วถ้าเกิดแบบชีวิตจริงมีไหม
ชีวิตจริงก็มี
มีเยอะไหมเยอะไหมพี่บอยแบบทะเลาะหรือว่าอะไรเยอะไหม
จริงๆก็เยอะไหมก็มีเยอะนะ
อ่า อ่า
เคยมีถึงขั้นแบบกูไปจ้างมือปืนไปยิง
เนอะขนาดนั้นเลยจะอย่างนั้นเลยคิดอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่
เยอะเลยใช่ไหม
ก็
โกรธแบบ
มันแบบเยอะเลยอ่ะแล้วแม่งแบบเป็นคนใหญ่คนโตเป็น
แบบมันเยอะเลย อ่าอ่า
พูดง่ายๆคือเป็นระดับนายตำรวจ
อ่าอ่าอ่า
แล้วดันมาโกงคนธรรมดา
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วพอเราไปแจ้งความปุ๊บกฎหมายทำอะไรไม่ได้เว้ย
อันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาก็โดนอันนี้ระดับเรายังก็โดนแต่ว่ามันทำอะไรเขาไม่ได้พูดเนี่ยนะ
ใช่ มันทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเราจะไปทำคลิปจะทำอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่มันก็เสี่ยงต่อไอ้พรบคอมหรือว่าอะไรพวกนั้นอีกแล้วเราก็ไม่มีความรู้ไม่มีทนายไม่มีอะไรก็เลยแบบ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า เอ๊ะ
เคยคิดสั้นอยู่ช่วงหนึ่งกูจ้างมือปืนมายิงแม่งเลย
อ่า อ่า
แต่เรา
เราก็ไม่นั้น
ไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น
ใช่มันคือ มันคือความโกรธมันคืออะไรเราก็ความคิดไปเรื่อยๆ
มันคือความโกรธ ใช่
แล้วอย่างพี่บอยไม่ชอบคนนิสัยแบบไหน
ไม่ชอบคนนิสัยแบบไหนเหรอไม่รู้อ่ะแต่แค่แบบถ้าเกิดว่าไปเจอใครแล้วแบบว่าไม่ถูกชะตา
อ่า ไม่ ไม่เน้นนิสัยเน้นบุคคลมากกว่าถูกไหม
ไม่นะถ้าบุคคลก็ไม่นั่นนะบางคนพี่ไปเจอบางคนที่แบบเอ้ยเขาบอกคนนี้ไม่ดีไม่ดีไม่นั่นไม่ดี
อ่า อ่า อ่า
พอมาคุยกับเราเฮ้ยโอเค
มันก็ดีอ่าใช่เดี๋ยว
ก็คุยได้แต่มันอยู่ที่ว่าสมมุติว่ามาเอาเปรียบ
อ่า
ไม่ชอบคนเอาเปรียบมาเอาเปรียบคนอื่นหรือมาเอาเปรียบเราอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ชอบ
ไม่ได้เอาเปรียบเราแค่เราเห็นแค่เขาเอาเปรียบเราก็ไม่ชอบแล้วถูกไหมประมาณนั้น
ไปเอาเปรียบคนอื่นก็ไม่ชอบ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นอันนี้คือของพี่บอยนะ
ครับ
ก็มีทั้งเรื่องในทีมงานแล้วก็เรื่องนั้นที่แบบมันมีทุกคนมันมีอยู่แล้วที่ทะเลาะกันอ่ะ
แต่
โอเค
แม่งหาจริง
ขอบคุณครับแต่อันนั้นคือโหดนะโอเคขอบคุณครับพี่บอยคนต่อไปพี่เนทนี่พี่เนทเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันตั้งแต่เกิดมาแล้วก็อยู่ในทีมเนี้ยเคยทะเลาะกับใครบ้างไหมในทีมก่อนนะในทีมก่อนในทีมนี้
ในทีม
เพราะพี่เนทเป็นหัวหน้าด้วย
ไม่ได้ทะเลาะ
เคยทะเลาะไหมไม่
ไม่ได้ทะเลาะแบบมันมีแบบสมมติมีหงุดหงิด
งุนงิดมีอยู่แล้ว
มีแบบอารมณ์เสียแต่ไม่ได้ทะเลาะแบบโกรธหรืออะไรเลย
อันนั้นผมไม่รู้ว่าเรื่องมันไม่ได้ทะเลาะแต่มันแค่งุนงิด
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนนู่นทุกอาจจะเคยเล่าในคลิปหรือไม่เคยเล่าที่ตรวจงานแต่ก่อนพวกเราจะเป็นคนตัดงานนะใช่
เอออันนั้นโคตรเก่าใช่แต่อันนั้นไม่ได้ทะเลาะอันนั้นคือ
ใช่ แค่งุนงิด
อันนั้นหงุดหงิดใช่
แค่งุนงิด งานมันไม่ดีสั่งแบบนี้ได้อีกแบบหนึ่งเก็บต่อยหน้าจอ
อ่า
เก็บต่อยหน้าจอคอมแตก
<laughs> อันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นโคตรเก่านะนั้น
บู
โอ้
3-5 ปีประมาณ5
5-6 ปีใช่นาน
ปีได้ อันนั้นแค่พี่เนทเป็นแบบคนสั่งงานแล้ว
และอันนั้นครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวอันนั้นครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อันนั้นแค่งุนงิดหนักใช่ไหม
ใช่
งุนงิดหนักแบบโมโหหนัก
จำไม่ได้อันนั้นโคตรเก่าเลยใช่ใช่ใช่
อันนี้แค่คนในทีมชีวิตจริงแบบว่าอยู่ที่อเมริกาหรืออยู่ที่ไทยเนี่ยเคยแบบทะเลาะกับใครหรือว่าเคยหมั่นไส้หรืออะไรไงมีไหม
มีมันไส้ไอ้สมมติไอ้สมัยเรียน
อ่าอ่า
ก็มีบางคนมันไส้แต่หลักๆหลักๆผมไม่ใช่คนที่จะ
อ่า มีเรื่องมีทะเลาะกับใครอ่า
ใช่เคยมีปัญหาแต่ไม่ได้นับว่าทะเลาะมีปัญหากับเพื่อนร่วมธุรกิจอะไรบ้าง
อ่า อ่าอ่า
ในอดีตแต่มันไม่ได้แบบทะเลาะแบบมึง
เออ
ไม่ใช่มันแค่เห็นต่างกัน
ไม่ ถ้าเกิดแบบประเทศทะเลาะกันหนีไม่มีแทบจะไม่มี
อ่ะทะเลาะกันก็มีกับพี่น้องนั่นแหละ
ก็ <laughs> พี่น้องกันเองกันอ่า
พี่น้องกับพี่ชายอันนั้นโกรธกันทะเลาะกันแบบ
อ่า เอา ต่อยกันเลยอ่ะอ่า
ไม่ได้ต่อยหน้านะแต่ ต่อยแขนแบบจับมวยปล้ำแล้วก็
อ่า อ่า ถ้าเกิดทะเลาะจริงก็แค่ในครอบครัวก็เหมือนแกล้งกันแล้วก็ทะเลาะกัน
พี่น้องแค่นั้นแหละกับพี่น้องพี่ชาย
พี่น้องแค่นั้น แต่คนทั่วไปก็ไม่มีแทบไม่มีเลย
อ่ะจริงแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้พยายามตอบอะไรแบบดูดีหรืออะไรเลยนะแต่จริงๆผมคิดว่าผมไม่เคย
อ่าอ่า ไม่เคยเลยใช่ไหมก็ดีนะ
ใช่
แต่แค่ในพี่น้องเอาพี่น้องปกติแล้วพี่น้องคือปกติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่โอเคประมาณนั้น
ประมาณนั้นโทษทีนะอ่ะจริงเขาคิดจริงจังแป๊บ
อ่า แต่ในทีมไม่มีมีแค่ตอนที่ในทีมคือไม่ได้อยู่ในคลิปคือมันเป็นช่วงตรวจงานนะแค่นั้นแค่รู้สึกแค่โมโหแบบไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นประมาณนั้น
เออ แต่อันโคตรเก่าโคตรเก่าเลย
อันนั้นเก่าแบบเก่ามากเก่าตั้งแต่
ใช่
พวกทีมตัดต่อโอเคแค่นี้แหละพี่เนทเขาไม่ค่อยทะเลาะใครนะขอบคุณครับนี่ครับสัมภาษณ์คนต่อไปครับบอลครับนี่ครับวันนี้พี่มาถ่ายคลิปว่าตั้งแต่อยู่ในทีมงานเนี่ยเคยทะเลาะกันกับใครไหมหรือว่าเคยหมั่นไส้ใครไหมแล้วก็ชีวิตจริง
โอเค ได้ครับ
ตั้งแต่ในทีมเคยมีทะเลาะ
เอาในทีมก่อนในทีมก่อน
เคยมีครั้งหนึ่งเคยมีปากมีเสียงกับพี่เพียวนิดนึง
นิดหนึ่งไม่ถือว่าหนัก
อ่ะ ไม่หนักแต่มีปากมีเสียงกันที่แอฟริกา
เรื่องอะไร
แต่ไม่หนักพี่เพียวเขาน่าจะหัวร้อนอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า
แล้วเขาก็ด่าออกมาเลยแล้วผมก็ด่าเขาไปเลย
อ่า อ่า
แบบด่าแบบคนโกรธจริงๆอ่ะ
อ่าอ่าแบบว่ามันรู้สึกโกรธไม่ได้แบบว่ารู้สึกเล่นๆนะ
ใช่ ใช่ใช่ตอนนั้นก็ด่าแบบโกรธจริงๆอันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปใช่
รู้สึกโกรธจริง อ่า อ่าไม่ได้คิดด้วยนอกเรื่องก็แค่คนแค่นี้
ใช่แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งกับที่ทำกับคนในออฟฟิศ
แล้ว อ่า อ่า
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ในทีมช่องโอเค
ทีมแสดงใช่ใช่
แล้วชีวิตจริงล่ะชีวิตไม่ชีวิตจริงนอกคนในทีมงานแบบว่าชีวิตตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อะไร
ผมเคยมีปัญหาทะเลาะต่อยตีคนอื่นแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวตั้งแต่ในชีวิตเลยตั้งครั้งเดียวตอนม.1
อ่า มหนึ่ง
หลังจากไม่มีอีกเลย
ไม่อะไรไม่มีเลยอันนั้นคือแบบว่าทะเลาะแบบต่อยกันเลยใช่ไหม
ไม่มีอีกเลย ใช่ทะเลาะแบบต่อยตีแล้วก็หลังจากนั้นก็แทบไม่มีการแบบทะเลาะวิวาทแบบด่าเกินแบบนี้ก็ไม่มีใช่เพราะผมใจเย็นมากเลยเวลาแบบเรามีปัญหาอะไรแบบนี้
อ่า อ่าไม่มีเลยใช่ไหม ไม่ อ่า ก็แค่ครั้งเดียว
ใช่ใช่ครับ
แล้วนิสัยคนที่ไม่ชอบ
ผมไม่ชอบพวกขี้แซะ
อ่า
ไม่ชอบพวกพูดเอาแต่ได้เอาตัวเองได้อย่างเดียวแล้วก็พูดคนอื่นในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ชอบผมโอเคกับการที่โอเคเราคุยกันได้นะ
อ่า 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 อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณมาคุยกับผมแต่คุณคุยแต่เรื่องคนอื่นแต่คนอื่นคุยแต่ในแง่ลบอย่างเดียวอ่ะผมไม่โอเคแบบนั้นไม่ค่อยชอบ
อ่า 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 โอเคก็ประมาณนี้ครับบอลก็ในนี้ก็มีทะเลาะนิดนิดหน่อยข้างนอกก็มีเคยต่อยครั้งเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับไปคนต่อไปโจนะครับคนต่อไปครับผมอยากสอบถามว่าตั้งแต่อยู่ทีมนี้เคยทะเลาะกันกับใครไหมแล้วก็ตั้งแต่ที่ใช้ชีวิตมาทั่วไปแบบว่าประจำวันหรืออยู่โรงเรียนเนี่ยเคยทะเลาะกับใครหนักบ้างไหมเอาในทีมก่อน
อืม ถ้าในทีมไม่เคยทะเลาะกับใครนะ
ไม่เคยเลย
ใช่ไม่เคยมี
หงุดหงิดไหมมีหงุดหงิดไหมไม่นิดหน่อย
เอ้างุนหงิดก็มีนิดหน่อยตามภาษาอยู่กับเด็กแต่ถ้าทะเลาะกับคนอื่นมีตอนประมาณป5ป6เขาจะมาตบแต่คือมีรุ่นพี่มาช่วยไว้เออนั่นแหละ
อ่า อ่า นั่นคือทะเลาะ
ใช่เขาทะเลาะกับจูนเพราะไม่ชอบหน้ามั้งก็เลยแบบจะมาตบเลยใช่
อ่า ก็มีแค่ในทีมไม่มี
อืมไม่มีในทีมไม่มี
แล้วก็แค่ตอน
แต่โดนตบ
จะโดนตบตอนนู้นนะ
ใช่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 
แล้วจูนไม่ชอบคนแบบไหนบ้างแบบว่านิสัยไม่ชอบเลยไงประมาณ
ไม่ชอบคนพูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยใช่พูดเหมือนยูโรอะโม้อะเอออันนั้นนะไม่ชอบ
เคยเจออ่า อ่า โอเคนี่ครับนี่ของจูนนะจูนก็ไม่เคยทะเลาะกับใครในนี้นะแล้วก็ในชีวิตจริงก็ไม่เคยทะเลาะนะมีแค่ตอนปประมาณป.5 เคยทะเลาะกันโอเคครับขอบคุณครับจูนวันนี้ครับคนต่อไปที่เราจะมาสัมภาษณ์ครับคือเด็กแมนยูที่เพิ่งชนะนัดเดียวแล้วก็แบบว่าโอ้โหก็คือกลางเกินครับนี่ครับเราจะมาสัมภาษณ์เกมครับ ตั้งแต่เกมเพิ่งเข้านะ
ใช่
ตั้งแต่อยู่ในทีมนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยเคยทะเลาะกับหนักใครไหมเอาในทีมนี้ก่อนในทีมนี้เคยทะเลาะใครไหม
ในทีมนี้เพิ่งมาไม่เคยทะเลาะใครเลย
ไม่เคยทะเลาะใครเลยใช่ไหม
จะทะเลาะกับไอ้ภูมิเนี่ยจะต่อยกันทุกวัน
อ๋อนี่ไอ แต่ถ้าเกิดชีวิตจริงไม่ใช่ชีวิตจริงชีวิตทั่วไปแบบว่าตั้งแต่เกิดมาเลย
เอาตรงนะเห็นทรงผมอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ผมไม่เคยแบบต่อยกับใครเลยนะ
ไม่เคยต่อยใครเลยใช่ไหมไม่เคยเลย
เออ แต่ตอนเด็กอะแค่แบบยกพวกยิงปืนอัดลม
ยิงปืนอารมณ์
กับแก๊งแบบหมู่บ้านข้างๆอะใช่แค่ตอนเด็กแค่ยิงยิงกันแค่นั้นหนังสติ๊กอะไรเงี้ย
หนังสติ๊กเอายิงกันแบบอันนั้นไม่โกรธมันเล่นกันเหมือน
เออหนังสติ๊ก ใช่มันเล่นกัน
แต่ถ้าเกิดแบบโกรธจริงๆไม่เคยเลยแบบโกรธแทบจะต่อยกันแบบนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
โกรธจริงๆต่อยแบบไม่น่ามีแบบว่าแค่มองเหม็นๆเออใช่ใช่แค่นิดเดียว
ไม่มีนะ ทะเลาะ เถียงกันนี่มีไหม ตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ ก็ห่าวๆกับมสามอ่ะ
อ๋อก็
มสามมสี่อ่ะ
ช่วงใหญ่ๆก็ไม่มีนะ
ใช่ช่วงเรียนช่วงใหญ่ ผมไม่ค่อยมีเลย
ก็แค่ทำงานแค่อะไรก็ไม่มีนะ
ใช่ใช่เห็นทรงผมเนี่ยผมไม่ค่อยแบบมีเรื่องใคร
เฮ้ยถือว่าเกมดีนะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะใครโอเคครับเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเดี๋ยว
ใช่
ฮัลโหลโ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 ล
ตั้งแต่อยู่ในทีมนี้ตั้งแต่แบบเริ่มทำงานเลยแล้วก็ชีวิตทั่วไปตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่เกิดมาเดี๋ยวตั้งแต่ในทีมนี้เคยทะเลาะกันใครไหม
อ่ะ ตั้งแต่ในทีมนี้
ตั้งแต่ในทีมนี้
ถ้าภาพที่ทุกคนเห็นก็คือทุกคนแต่ไม่เคยมีใครถามเลยว่าทำไมทุกคนต้องมาทะเลาะกับกู
ไม่แบบทะเลาะแบบไม่ได้เถียงกันในคลิปแบบทะเลาะแบบจริงจังอะทะเลาะแบบจริงจังอะ
ทะเลาะจริงจังนี่พี่ชาร์ป มึง
เออ
ถ้าคนอื่นกูคุยได้หมด
ต่อไปเรื่องทั่วไปเหมือนชีวิตประจำวันเหมือนตั้งแต่โตมา
กับเพื่อน
แต่เพื่อนมาเลย
มีทะเลาะกับเพื่อนเรียนรอดอเสร็จ
อ่า
มันมีเพื่อนแบบมันเมาอ่ะมันเมาแล้วแบบมันมายืมตังเรากูเพิ่งเรียนรอดอเสร็จใช่ไหมนอนเล่นอยู่บนเปที่บ้านอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ่า
ตอนนั้นอยู่บ้านนอกมายืมตังแล้วไม่มีให้
เออ
แม่งโมโหมาเขย่าเปกูจนมันขาด
ขยับปี ปีค่ะ
แล้วเปบ้านนอกอ่ะไอ้พื้นอ่ะ
อืม เป็นปูไม่เป็นั
ม นเป็นหินเป็นดินแล้วก็มีแบบพวกเศษขยะเศษแก้วเหล้าอะไรพวกเนี้ย
ดิน อ่า อ่า
มันติตกไปแล้วมันเจ็บกูเลยลุกขึ้นไปต่อยมันต่อยไอ้ต่อยกันสักพักเลยอ่ะกูแค้นมากคือตอนนั้นต่อยไม่เป็นไงต่อยแบบความรู้สึกแม่งช้ามากอ่ะแบบต่อยปึ๊กแม่งต่อยกูไม่โดนเลยสักหมัดเลยกูเข้ามันตรงนี้ปึ๊กปากบวมบวมไป3
อ่า อ่า เออ
วันประมาณนี้
ก็นั่นก็ทะเลาะกับเพื่อนส่วนใหญ่กับเพื่อนไม่มีแบบคนทั่วไปไม่มีแบบคนข้างนอกเลยไหม
ตอนนี้ไม่อยากเรียกไอ้นั่นว่าเพื่อนแล้ว
ก็แต่พูดแต่ก่อน
คนแปลกหน้าใช่ไหม
อ่า
คนแปลกหน้ามี
มีไหมแบบไหน
ครั้งหนึ่งไปกินเหล้าตอนนั้นกินเหล้าเป็นดีเจสมัยเป็นดีเจไปกินเหล้าอยู่มันมีร้านเหล้าแถวบ้านแถวเส้นแบริ่งไอคนนั้นอ่ะมันมาเหมือนกับมันมากินที่ร้านอ่ะแล้วมันทะเลาะกับคนอื่นอยู่แล้วแล้วพวกกูไปอยู่แล้วเพื่อนกูมาเพราะกูเป็นดีเจอยู่นั่นมันก็มานั่งกินพอร้านปิดก็นั่งกินไปนู่นน่ะไอ้คู่อริของไอ้นั่นอ่ะแม่งไม่มา
อ่า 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 อืม เออ
และไอ้เนี่ยแม่งมาหมั่นไส้เพื่อนกูแทน
เออ
ออกมาแม่งเอาหักลำ
เออ
ลูกซองสั้นอ่ะ
เออ
จ่อหน้าอย่างงี้ปากกระบอกปืนกันหน้ากูห่างกันอย่างงี้ดิกูเลยปัดทิ้ง
อ่าอ่า อ่า
เดินหนีกันดิปัด
อ่า
มันมี3คนมั้งแล้วก็ตีมันเอาไอ้มึงเข้าใจว่าพวกแว้นๆมันห้าววะเอาไอ้เหล็กยาวๆอ่ะมาฟาด
อ่าอ่า เหล็กยาวเหล็ก
แต่คนที่ฟาดมันไม่มีแรงตัวมันเล็กๆแต่เสือกเหล็กยาวไงก็ตี
อ่า อ่ามาถึงช้า
พับหนีทันแล้วก็ไปแจ้งความเพราะว่าเพื่อนอ่ะโดนต่อยตรงนี้
อ่า เออ
กูโดนปืนจ่อ
เหมือนมีเรื่องกันแจ้งความไว้ก่อน
แจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจตามเรื่องให้สืบจนได้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยหนีไปบวชที่ไหนก็ไม่รู้ประมาณนี้
อ่า โอเคก็นี่ทะเลาะแบบคนแปลกหน้าก็เหมือนว่าช่วงชีวิตวัยรุ่น
มีบ้าง
โอเคก็มีบ้านอันนี้คือการทะเลาะของเพียวนะก็มีบ้างนะวัยรุ่นโอเคขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนต่อไปครับอันนี้น้องใหม่เลยนะเพิ่งมาอยู่ในทีม
สวัสดีครับ
ในทีม เคยทะเลาะใครไหมเพิ่งมา
ไม่ ไม่ทะเลาะนะ
ไม่มีในทีมตัดออกไปเลยเนาะในทีมเพราะเพิ่งมา
ไม่มี ใช่ผมเพิ่งมา
แล้วชีวิตจริงชีวิตแบบว่าชีวิตที่อยู่ที่บ้านที่อะไรเงี้ย
ทะเลาะนี่เอาแบบไหนอะ
ทะเลาะแบบด่ากันแบบจริงจังหรือว่าต่อยมีเรื่องเงี้ยมีไหม
จริงๆผมไม่ค่อยทะเลาะไม่ค่อยต่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กอะมันมีบ้าง
อ่า มีบ้างอ่า
ประมาณ2 ครั้งในชีวิตอะต่อยกันประมาณ2
อ่า อ่า
ครั้งครั้งแรกก็เหมือนแซวเล่นอะ
อ่า
เหมือนผมเป็นเด็กเรียนใช่ป่ะแล้วเขาเอาผ้าแล้วมาคลุมหัวแล้วตบกันป่ะ
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละคือผมทำงานอยู่ปุ๊บมันเลิกเรียนแล้วแต่ว่าผมขยันไงเป็นเด็กเรียนไง
อ่าอ่า
ทำงานปุ๊บมีคนเอาผ้าแล้วตบหัว
อ่าเอาเหมือน
ประมาณ 10 คนอะปุ๊บ
เออ เหมือนฉุนเหมือนมะหูอ่ะ
ใช่ใช่ผมว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งผมทำงานก่อนแป๊บหนึ่งไม่เล่นไม่เล่น
อ่า อ่า
ผมทำแบบรอบสองมาอีก
เออตามอีก
ปุ๊บไม่ไหวแล้วนะ
อ่า
ผมไม่ไหวแล้วนะแล้วมีคนหนึ่งตัวเล็กๆกว่าผมมึงมาดิมึงมาดิผม10 คนผมเยอะกว่าผมนี่วางกระเป๋าแล้วประสายเลย
เอออันนั้นคือ
<laughs> อันนั้นคือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครั้งแรกเลยครั้งที่สองก็เป็นช่วงแบบวัยเด็กเหมือนกันม .3 อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่ในห้องเรียนเหมือนกัน
อ่า
ผมเหมือนกับเขาอยากเล่นด้วยแต่ผมไม่อยากเล่นเหมือนมาจุ๊จี้อะไรเงี้ยผมก็เลยต่อยไปครั้งหนึ่งแบบปักอย่างเงี้ยแบบธรรมดาสักพักก็มีคนไอ้เพื่อนเขาอะบอกเอ้ยมึงกล้าได้ไงวะทำไมถึงต่อยเขาอยู่ๆมาต่อยมาดีมาดีไม่กลัวมีเรื่องเฉยเลยกลายเป็นต่อยจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
อ่า อืม อ่า เออ อ่า อ่ามีเรื่องเฉยเลย อ่าเหมือนต่อยหยอกเล่น
ต่อยหยอกเล่นใช่ทั้งชีวิตผมไม่ได้มีทะเลาะกับใครผม
อ่า อ่า
เป็นคนที่ไม่มีเรื่องกับใคร
โอเค
ชอบแบบขอโทษเขามากกว่าอย่างเช่นมีคนมาชนรถผมอะแทนที่ผมจะไปด่าเขานะผมขอโทษเขาอะ
อ่า อ่า อ่า
ผมเป็นคนอย่างนี้
ก็เหมือนตัดปัญหาไปเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่อยากมีเรื่อง
ใช่ใช่ผมไม่มีเรื่องกับใครใช่ใช่ครับประมาณนั้นขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
คำถามแรกครับพี่ชาร์ปเคยทะเลาะกับใครไหมในทีมหนักๆเลยก็มีหรือแบบหรือไม่เคยเลยยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
ทะเลาะหนักๆแบบจริงจังใช่ไหมโอ้โห เนี่ยพอนึกไปอ่ะไม่มีเลยว่ะจริงเออเนี่ยพอนึกอ่ะมันไม่มีแวบเข้ามาในหัวเลยเพราะว่าเราไม่เคยทะเลาะกันจริงจังเออเราทะเลาะกันเล่นๆเถียงกันอ่ะ
ไม่มีเลยนะ อ่ะมีเถียง
แต่ เถียงแบบเออแสดงความคิดเห็นกันอ่ะมีแต่ก็ไม่ได้ถึงจริงจังอ่ะเออแล้วก็ไม่เคยทะเลาะใครจริงจังนะเอาจริงไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยมีเลยเออ
ไม่มีเนาะส่วนใหญ่ก็อาจจะเถียงกันบ้างนิดๆหน่อย
เถียงกันเฉยๆแสดงความคิดเห็นในมุมของตัวเองประมาณนั้นแล้วพวกเราก็รับฟังกันทุกคนนะแต่ในคลิปเนี่ยไม่รู้
ประมาณนี้ โอเคครับแล้วถ้าอย่างนั้นในชีวิตจริงเคยมีไหมตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆอย่างเงี้ยพอมีไหม
<laughs> ครับ ในชีวิตจริงมันมีอยู่แล้วแต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยทะเลาะกับเพื่อนไม่ค่อยเถียงกับเพื่อนแต่คนหนึ่งที่จะทะเลาะด้วยคือแบบแฟนส่วนใหญ่จะทะเลาะกับแฟนซึ่งเป็นแฟนเก่านี่ทะเลาะหมดเลยเออทำไมวะเลยอาจมันจะอยู่ด้วยกันเยอะเกินไปมั้งแล้วก็ทะเลาะแบบขั้นรุนแรงนะเหมือนประมาณว่าก็จับได้ว่าเขามีใครอะไรเงี้ยเออก็จับได้ก็ให้โอกาสเขาหลายรอบอะไรเงี้ยพอจับได้เขาก็แบบตามมาง้อเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา
อืม อืม
เราก็หนีสะบัดแบบห้ามเข้าคอนโดเราเลยอะไรเงี้ยแบบเอารูปเขาไปแปะหน้าป้อมยามเออเพราะว่าเขาแบบมาคุกคามเรามากๆตอนนั้นทะเลาะแบบหนักเลยแบบถึงขั้นแจ้งความนะอันนี้แบบความลับเลยนะเนี่ย
แล้วถ้าอย่างนั้นมีคนแบบไหนที่พี่ชาร์ปไม่ชอบไหมแบบในนิสัยหรือการกระทำอะไรแบบนี้
ไม่ชอบใช่ไหม
อืม
ปกติพี่ไม่ชอบคนที่นินทาลับหลัง
อืม
นั่นแหละคนที่ขี้นินทาเอาเราไปพูดแล้วก็ไม่ได้มาถามเราสมมติมีปัญหา
อืม
สมมติไม่เข้าใจเราตรงนี้ ก็ไปพูดนินทาเอ้ยเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เลือกที่จะมาถามเราเวลามีปัญหาก็ไปจับกลุ่มนินทากันแล้วก็จะหัวเราะเยาะเราอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่นะพี่คิดว่าก็ไม่สนใจอ่ะกูก็ไม่ได้ยินอ่ะก็เป็นนินทากันก็แล้วแต่พวกมึงอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบคนพวกนินทาแต่ไม่ชอบตรงที่แบบมาแบบนินทาแล้วแบบเราเห็นอะเราเห็นแบบแป๊บๆพูดแล้วพูดถึงเราเงี้ยเราจะรู้สึกได้ประมาณนั้น
อืม โอเค
ไม่ชอบพวกขี้นินทา
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเล่าเรื่องผมนะที่ผมเคยทะเลาะนะในทีมนี้นะในทีมนี้น่าจะมีแบบที่ทะเลาะกันแบบว่ามีเรื่องถ่ายคลิปด้วยทะเลาะกันเรื่องที่พี่บอยเคยเล่าด้วยอันนั้นทะเลาะแต่ว่ามันหนักไหมไม่หนักแค่มันว่ามันแค่เยาะเย้ยกันนิดหนึ่งแล้วก็เคลียร์ใจจบแต่มันไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้อะไรนะแต่แค่ว่าเหมือนหมั่นไส้กันเฉยแล้วก็ในทีมก็มีเพียวที่ทะเลาะกันในคลิปบ้างแล้วก็ทะเลาะกันข้างนอกบ้างแบบตะโกนด่ากันแต่ไม่ได้ต่อยไม่ได้ลงมือนะแค่แบบทะเลาะแบบเสียงใส่กันเฉยๆชีวิตจริงอ่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเคยมีเรื่องครั้งหนึ่งมีเรื่องครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้อยากมีเรื่องเขาหรอกเขามาท้าผมต่อยตอนนี้ไม่เป็นนักมวยนะผมตัวเล็กๆไงแล้วผมก็วิ่งเตะแล้วก็วิ่งอ้อมเรียนแล้วก็มาเตะมันวิ่งอ้อมเรียนเพราะมันตัวอ้วนในตอนนั้นอ่ะทะเลาะกันนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะแล้วก็มีพี่สาวมั้งทะเลาะกันแต่ไม่ได้ทะเลาะแบบจริงจังนะทะเลาะกันแบบดูหนังดูการ์ตูนคนละช่องผมจะดูการ์ตูนช่อง9พี่ผมจะดูช่อง7อย่างเงี้ยทะเลาะกันแบบไม่ได้เรื่องเล็กเรื่องใหญ่แต่ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็ถ้าเกิดตอนต่อยมวยอ่ะตอนอยู่ในค่ายมวยไม่เคยทะเลาะนะตอนอยู่ในค่ายมวยไม่เคยทะเลาะเพราะว่าทะเลาะกันก็จับต่อยมวยตอนนี้ก็ไม่เคยทะเลาะนะผมไม่ค่อยทะเลาะกับใครหรอกทุกคนผมเป็นคนแบบตัดปัญหาง่ายก็ไม่อยากทะเลาะเพราะว่าเราเป็นนักมวยด้วยเราก็จะเกิดทะเลาะกันจริงๆมันอาจจะใช้แบบความรุนแรงเนี่ยแต่เราก็เลยตัดปัญหาไม่อยากทะเลาะด้วยก็ผมประมาณนี้ก็นั่นแหละครับทุกคนในทีมก็ไม่มีใครทะเลาะกันแบบร้ายแรงก็มีแค่เถียงกันอย่างเดียวนะก็เนี่ยเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้มันก็ถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์และอย่าลืมอยากดูคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาครับผมก็จะเริ่มมาทำคอนเทนต์เยอะๆหนักๆให้กับทุกคนได้ดูอีกครับไปก่อนครับบ๊ายบาย